ความจำเป็นเร่งด่วนในการดำรงเผ่าพันธุ์ของมนุษยชาติที่เหล่านักวิทยาศาสตร์ตระหนักมากที่สุดในตอนนี้ คงหนีไม่พ้นการป้องกันภัยพิบัติที่ดูเหมือนว่าเรากำลังนับถอยหลังไปสู่การสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นด้วยภัยพิบัติจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศบนโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วและรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ อาจเทียบเคียงได้กับการเปลี่ยนแปลงในยุคเพอร์เมียมเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน จนทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกในขณะนั้นสูญพันธุ์ไปถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงภัยพิบัติจากหินอวกาศชนโลกเมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อน จนทำให้ไดโนเสาร์ต้องสูญพันธุ์ นอกเหนือจากวิธีการป้องกันและกำจัดเท่าที่มนุษย์สามารถทำได้แล้ว เหล่านักวิทยาศาสตร์ยังคิดแผนการหาดาวสำรองตั้งอาณานิคมบนดาวดวงอื่น หรือหนีไปจากโลก เพื่อรับประกันความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่ให้สูญพันธุ์ นาซ่าระบุดวงจันทร์สามารถรองรับผู้คนทั้งหมดบนโลกจำนวน แปดพัน ล้านคนได้นาน หนึ่งแสน ปี ลูน่าเลโกลิต ฝุ่นอวกาศที่ปกคลุมผิวของดวงจันทร์สามารถผลิตก๊าซออกซิเจนรองรับผู้คนทั้งหมดบนโลกได้ อนาคตของการสำรวจอวกาศ การสร้างอาณานิคมบนดาวดวงอื่น หรือแม้แต่การใช้เป็นดาวสำรอง อพยพย้ายผู้คนไปยังดาวดวงอื่น เพื่อหลีกเลี่ยงภัยพิบัติที่ทำให้มนุษยชาติสูญพันธุ์ แนวทางปฏิบัติจำนวนหนึ่งที่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้วางแผนภารกิจ ในหมู่นักวิทยาศาสตร์ พวกเขาพยายามหาแนวคิดในการใช้ทรัพยากรในแหล่งกำเนิด หรือ ไอ เอส อาร์ ยู การใช้ทรัพยากรบนดาวดวงอื่น ที่เป็นดาวเป้าหมายที่เราต้องการจะสร้างอาณานิคม และใช้เป็นดาวสำรองสำหรับประชากรของมนุษยชาติ การจัดหาอาหาร น้ำ และวัสดุก่อสร้าง และองค์ประกอบสำคัญอื่นๆ คือสิ่งที่พวกเขาคำนึงถึง โดยใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นหรือบนดาวดวงนั้น และเมื่อพูดถึงภารกิจที่กำหนดไว้สำหรับมนุษย์ในขณะนี้ คือภารกิจบนดวงจันทร์และดาวอังคารในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ความสามารถในการเก็บเกี่ยวน้ำจากน้ำแข็ง การเก็บเกี่ยวทรัพยากรธรรมชาติจากเลโกลิต ฝุ่นผงที่ปกคลุมบนพื้นผิว และองค์ประกอบอื่นๆ ที่มีความสำคัญต่อความสำเร็จของภารกิจ ในการเตรียมตัวสำหรับภารกิจอาร์ทิมิส การสำรวจดวงจันทร์ ที่นาซาวางแผนจะมุ่งเน้นไปที่การหาวิธีที่ดีที่สุด ในการผลิตก๊าซออกซิเจน จากทั้งหมดของก๊าซออกซิเจน ที่ถูกกักเก็บไว้ในฝุ่นบนพื้นผิวของดวงจันทร์ หรือเลโกลิต การประมาณการนี้ในปัจจุบันระบุว่ามีออกซิเจนในองค์ประกอบในเลโกลิต ฝุ่นผงบนดวงจันทร์ โดยมันเป็นองค์ประกอบเพียงพอใน สิบ เมตรบนสุด หรือ สามสิบสาม ฟุต ที่ปกคลุมพื้นผิวของดวงจันทร์ เลโกลิต หรือฝุ่นผงบนดวงจันทร์นี้สามารถสร้างออกซิเจนเพียงพอสำหรับทุกคนบนโลกในอีก หนึ่งแสน ปีข้างหน้า เพียงพอสำหรับการตั้งถิ่นฐานบนดวงจันทร์ หรือสามารถอพยพผู้คนทั้งหมดบนโลกไปหลบภัยอยู่บนดวงจันทร์ได้ แม้ว่าดวงจันทร์จะมีชั้นบรรยากาศบางๆ ที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบ แต่มีความบางมากจนนักวิทยาศาสตร์มองว่าดวงจันทร์เป็นวัตถุที่ไม่มีอากาศที่ใช้สำหรับการหายใจ แต่ภายในดวงจันทร์เลโกลิต ผงละเอียดและหินที่ปกคลุมพื้นผิวมีออกซิเจนจำนวนมาก มันฝังอยู่ในหินดวงจันทร์และฝุ่นผงเหล่านี้ หรือที่เรียกว่าฝุ่นดวงจันทร์ ฝุ่นละเอียดนี้แทรกซึมอยู่บนพื้นผิวของดวงจันทร์ ซึ่งเป็นผลมาจากการตกกระทบจากอุกกาบาตและดาวหางที่สะสมเป็นเวลานานหลายพันล้านปี จอห์น เกรนท์ อาจารย์สอนวิชาวิทยาศาสตร์ดินที่มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นครอส ประเทศออสเตรเลียกล่าวว่า เลโกลิตของดวงจันทร์มีออกซิเจนประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกซิเจนเหล่านี้จับกับแร่ธาตุที่ออกซิไดซ์ มันประกอบอยู่ในซิลิก้า อลูมิเนียม เหล็ก และแมกนีเซียม องค์ประกอบทางแสงของแร่ธาตุเหล่านี้เกือบจะเหมือนกับแร่ธาตุที่มีอยู่บนโลก ซึ่งนำไปสู่ทฤษฎีที่ว่าระบบดวงจันทร์และโลกที่ก่อตัวขึ้นเมื่อหลายพันล้านปีก่อน หรือที่รู้จักว่า Giant Impact Hypothesis อย่างไรก็ตามเพื่อให้ออกซิเจนนั้นสามารถใช้ได้โดยนักบินอวกาศ และผู้คนที่จะไปอยู่อาศัยบนดวงจันทร์ในอนาคต ออกซิเจนเหล่านั้นจำเป็นต้องสกัดออกจากเลโกลิตหรือฝุ่นดวงจันทร์ทั้งหมด มันจำเป็นต้องใช้พลังงานจำนวนมากในการทำลายพันธะเคมี ในขณะที่บนโลกกระบวนการนี้สามารถทำได้ เราเรียกว่าขบวนการอิเล็กโทรลิซิส ที่บนโลกใช้ในการผลิตโลหะ โดยออกไซด์ที่หลอมละลายจะต้องได้รับกระแสไฟฟ้าเพื่อแยกแร่ธาตุออกมาจากออกซิเจน ในกรณีนี้ในการผลิตบนโลก ก๊าซออกซิเจนถูกผลิตเป็นผลพลอยได้ และวัตถุหลักที่เราต้องการบนโลกก็คือ โลหะจากกระบวนการนี้เพื่อใช้ในการก่อสร้าง แต่บนดวงจันทร์ออกซิเจนจะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์หลักที่เราต้องการ ในขณะที่โลหะจากกระบวนการผลิตจะถูกกันไว้เป็นผลพลอยได้ ที่อาจมีประโยชน์ สำหรับการสร้างที่อยู่อาศัย หรือสิ่งก่อสร้างอื่นๆ กระบวนการนี้ตรงไปตรงมาและสามารถทำได้บนโลก แต่บนดวงจันทร์เราต้องเผชิญกับอุปสรรคสำคัญสองประการ หากเราต้องการใช้กระบวนการนี้ในการผลิตบนดวงจันทร์หรือดาวอังคาร มันจำเป็นต้องใช้พลังงานมาก เพื่อความยั่งยืนจะต้องได้รับการสนับสนุนจากพลังงานแสงอาทิตย์ หรือแหล่งพลังงานอื่นๆที่มีอยู่บนดวงจันทร์หรือดาวอังคาร เพื่อสกัดเอาออกซิเจนจากเรโกลิตที่ต้องใช้อุปกรณ์อุตสาหกรรมจำนวนมากเช่นกัน ก่อนอื่นเราต้องแปลงโลหะออกไซด์ที่เป็นของแข็งให้อยู่ในรูปของเหลว โดยใช้ความร้อน หรือความร้อนร่วมกับตัวทำละลายหรืออิเล็กโทรไลต์ ซึ่งเรามีเทคโนโลยีนี้ที่จะทำกระบวนการนี้บนโลก แต่การย้ายอุปกรณ์นี้ไปยังดวงจันทร์และสร้างพลังงานที่เพียงพอที่จะใช้ขับเคลื่อน เป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่เราต้องศึกษาและพยายามทำให้มันเกิดขึ้นได้ กล่าวโดยย่อกระบวนการนี้จำเป็นต้องใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อให้มีความยั่งยืน ซึ่งสามารถทำได้โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ บริเวณลุ่มน้ำอิดเคนที่ขั้วโลกใต้บนดวงจันทร์ เราสามารถวางแผนโซลาร์เซลล์ ไว้รอบขอบหลุมอุกกาบาตที่มีแสงอาทิตย์อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้พลังงานไหลเวียนได้อย่างต่อเนื่อง แต่การได้อุปกรณ์อุตสาหกรรมที่นั่นเพื่อใช้ในการผลิต ยังคงเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา แต่ถ้าเมื่อเราสร้างโครงสร้างพื้นฐานนั้นแล้ว ก็ยังมีคำถามว่าเราจะดึงออกซิเจนออกมาได้มากน้อยเพียงใด ตามที่เกรนระบุไว้ หากเราพิจารณาเพียงแค่เรโกลิต ฝุ่นบนดวงจันทร์ที่เราเข้าถึงได้ง่ายบนพื้นผิว และปัจจัยข้อมูลที่นาซาได้จาก Lunar Planetary Institute ก็สามารถประมาณการว่ามันอาจเป็นไปได้ ดวงจันทร์เลโกลิต ฝุ่นผงบนดวงจันทร์ แต่ละลูกบาศก์เมตร ประกอบด้วยแร่ธาตุโดยเฉลี่ย หนึ่งจุดสี่ ตัน และประกอบไปด้วยออกซิเจนประมาณ หกร้อยสามสิบ กิโลกรัม นาซากล่าวว่ามนุษย์จำเป็นต้องหายใจเอาก๊าซออกซิเจนประมาณ แปดร้อย กรัมต่อวันเพื่อความอยู่รอด ดังนั้นออกซิเจน หกร้อยสามสิบ กิโลกรัม จะทำให้มนุษย์มีชีวิตอยู่ได้ประมาณ สอง ปีหรือมากกว่านั้น ตอนนี้สมมุติว่าความลึกเฉลี่ยของเลโกลิตบนดวงจันทร์ที่มีออกซิเจนฝังอยู่บนแร่อยู่ที่ประมาณ สิบ เมตร และเราสามารถดึงออกซิเจนทั้งหมดออกมาจากสิ่งนี้ หมายความว่าพื้นผิวของดวงจันทร์เพียงแค่ สิบ เมตรบนสุด จะให้ออกซิเจนเพียงพอสำหรับรองรับผู้คนทั้งโลก หรือประมาณ แปดพัน ล้านคน เป็นเวลาประมาณ หนึ่งแสน ปี อีกไม่กี่ปีข้างหน้า ภารกิจหลายภารกิจจะถูกส่งไปยังดวงจันทร์เพื่อตรวจสอบความเป็นไปได้ของวิธีการเหล่านี้เพิ่มเติม โดยสองภารกิจดังกล่าวได้เริ่มแล้วในเดือนตุลาคม นาซาได้ลงนามในข้อตกลงกับ Australian Space Agency เพื่อพัฒนายานสำรวจดวงจันทร์ขนาดเล็กที่สามารถส่งไปยังดวงจันทร์ได้เร็วที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก จุดประสงค์ของยานสำรวจนี้คือการรวบรวมตัวอย่างฝุ่นของดวงจันทร์หรือเลโกลิตที่ฝังอยู่บนพื้นผิวของดวงจันทร์เพื่อส่งต่อไปยังนาซาเพื่อใช้ศึกษาความเป็นไปได้ในการสกัดออกซิเจน นอกจากนี้ Space Application System หรือ เอส เอ เอส ซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพสัญชาติเบลเยียมที่ได้ประกาศเมื่อฤดูร้อนที่ผ่านมาว่ากำลังสร้างเครื่องปฏิกรณ์ทดลอง สาม เครื่องสำหรับใช้บนดวงจันทร์ บริษัทนี้เป็นหนึ่งในสี่ผู้เข้ารอบสุดท้ายที่องค์กรอวกาศยุโรป อีซ่า ได้ว่าจ้างให้พัฒนาเครื่องสาธิต เทคโนโลยีขนาดกระทัดรัดที่สามารถเก็บเกี่ยวออกซิเจนเพื่อผลิตจรวดสำหรับยานอวกาศและอากาศสำหรับนักบินอวกาศ รวมทั้งวัตถุดิบโลหะสำหรับการสร้างอุปกรณ์ บริษัทหวังที่จะส่งเทคโนโลยีไปยังดวงจันทร์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจสาธิต อีซ่า ไอ เอส อาร์ ยู หรือการใช้ทรัพยากรท้องถิ่นบนดาวดวงอื่นที่วางแผนไว้ ซึ่งขณะนี้มีกำหนดจะไปยังดวงจันทร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทคโนโลยีเหล่านี้และเทคโนโลยีอื่นๆจะถูกติดตามเพื่อให้แน่ใจว่ามนุษยชาติจะสามารถสร้างอาณานิคมบนดวงจันทร์หรือใช้ดวงจันทร์เป็นดาวสำรองเพื่อรับประกันอนาคตความอยู่รอดของมนุษยชาติ หากโลกของเราถูกทำลาย เราก็ยังมีดวงจันทร์สำรองไว้ เพื่อรับประกันจะไม่เกิดการสูญพันธุ์ของมนุษยชาติ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ